หวานตาเหลือก
ทำเป็นปะทำเป็นปะแล้วทำเป็นไหมคะมองกล้องฮอตมองกล้อง
ทำไมต้องตาเหลือก
ทำเสียงดิทำเสียง จักรดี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 ค่ะจักรดีค่ะกัดคอกัดคอ งอมเลย อะไร อะไร
หลับหลับตื่นตื่น
เฮ้ยเสียงใคร
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานก่อน
ทอดครับ
เฮ้ย
ทอดครับ
ใครเรียก ใครเรียกอุ้ย
เฮ้ย
ทอดครับ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทอด
อุ้ยอุ้ย
ทอดครับ
งงงนี่ลูก
เสียงอยู่ตรงไหน
อยู่นี่
มองกล้องมองกล้อง เออ
เออ ตาโต
โอ้โห
อะไรยิ้ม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 
จะคุยจะคุย จะเจออะเจอ อะด
อะนั่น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 
ู อะไกวะ เสียงใครวะ ทอดครับไหนทอดครับอยู่ไหนลูกอะเอ อะเอ จะเอ
เอ๊ะ
จะเอ
เอ๊ะจะกิน
เอ๊ะจะเอ
เอ๊ะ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 
อะไรวะ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงไม่ออก
งง งงงง
เสียงไม่ออก แม่ไปเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้แมว ห้องร้อนร้อนไปเที่ยวบังคับให้มันอยู่
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋